สวัสดีครับพี่พิงเพื่อนครับ วันนี้นะครับพระเหมากองมานะครับ ก็ไป ไปเขี่ยกองมานะครับ ก็ได้มาหกองค์นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีพระ อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากองค์แรกเลยแล้วกัน นี่นะครับ พระสมเด็จขี่ปลานะครับหลวงพ่อฤาษีนะครับเนื้อดิน รุ่นมาตุภูมินะครับ ส่วนด้านหลังนี่นะครับก็เป็น ยันเกาะเพชรนะครับ เนื้อดิน เห็นนะครับผ่านไปนะครับหนึ่งองค์ องค์ต่อมานะครับอยู่ในเลี่ยมเป็นพระเนื้อผงนะครับ แต่เป็นเลี่ยมเก่าดี ไม่ทราบนะครับว่าเป็นพระที่ไหน มีหักอยู่ข้างในด้วยนะครับผงหัก ผ่านไปนะครับ นี่องค์นี้เลยนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงปู่นาค วัดระฆังนะครับพิมพ์คะแนนขาโต๊ะนะครับ ฐานเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับเลขหนึ่ง นะครับ สร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับถึง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับแก่น้ำมันตังอิ๋วนะครับ พระองค์นี้ไม่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ สภาพเก่าเก็บ เห็นอย่างนี้ ก็เป็นพระเก่านะครับ พระเก่าแต่สภาพเก่าเก็บดีนะครับ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ปีสองสี่เก้าเก้า ถึงสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับ เนื้อผง แก่น้ำมันนะครับ หลวงปู่นาคสร้างนะครับ ผ่านไปนะครับ มาดูองค์ต่อไปครับ นี่ในกล่องบ้างหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองภูเก็ต เป็นล็อกเก็ตนะครับ น่าจะสร้างใหม่นะครับ แต่ก็เห็นว่าเป็นรูปของหลวงปู่แช่มนะครับก็เลยเอามา นี่นะครับหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองภูเก็ต สภาพเก่าเก็บดีนะครับ เล็กนะครับไม่ใหญ่นี่ครับ มาเทียบกับนิ้วก้อยผมนะครับ องค์ก็ ผ่านไปนะครับ องค์ต่อมานะครับ อืม หลวงปู่คุยนะครับ วัดซับตะเคียน ครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รุ่นวางศิลาฤกษ์เสาห้ารุ่นสองนะครับ ปัจจุบัน แต่ว่า สรีระนะครับของท่านนะครับ ไม่เน่าเปื่อยนะครับ แกะยังไงล่ะ อืม นี่นะครับ องค์จิ๋ว ด้านด้านล่างใต้ฐานจะจะเขียนว่ารอปอคุยนะครับ ตรงสังคตินะครับก็จะมี ยันนะครับ หลวงปู่คุยนะครับ ตรงตรงใต้ฐานนะครับก็จะมีตอกโค้ดไว้นะครับ คำว่าคุยนะครับ โค้ดส่วนมาก จะไม่เต็มนะครับ เป็นโค้ดตอก จุด พระองค์จิ๋วนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ พุทธคุณหลักล้าน ก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลย หลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเล่นดินนะครับ องค์นี้นะครับมีความพิเศษคือ เจ้าของคนเดิมนะครับ ได้มาก็เอามาใส่กรอบสแตนเลสนะครับ แล้วก็เอาทองคำเปลวนะครับ มาติดเอาไว้ ผมคิดว่า น่าจะเคยบนบานศาลกล่าวท่านแล้วได้อะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยเอา ทองคำเปลวแปะเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่กรอบ รุ่นนี้นะครับเชื่อว่ามีเส้นเกศาท่านด้วยนะครับมาเป็นมวลสารนะครับ ผสมอยู่เยอะมากนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นลูกว่าวจุฬานะครับ มีความเชื่อว่าว่าวจุฬาถ้าได้ถ้าได้ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วเนี่ย ก็ จะขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับก็เปรียบเทียบเหมือนกับ ชีวิตนะครับที่ว่าขึ้นอย่างเดียวนะครับจะไม่มีลงเป็นรุ่นหนึ่งนะครับวัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ นี่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อคลิปต่อๆไปนะครับของผมมีพระ ได้อะไรมานะครับเพื่อจะถูกใจนะครับพี่ๆนะครับก็อาจจะได้พูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ